วิชาองค์การและการจัดการสมัยใหม่ หน่วยที่ห้า การเพิ่มประสิทธิภาพในองค์การ วันนี้เราจะมาบรรยายเรื่องอะไรไปดูกันเลย การพัฒนาประสิทธิภาพในการทำงาน การพัฒนาประสิทธิภาพในการทำงานนั้นสามารถกระทำได้หลายรูปแบบ ขอแนะนำเทคนิคที่ใช้ในการพัฒนาประสิทธิภาพในการทำงานของบุคคล ซึ่งทุกคนสามารถนำไปปฏิบัติเพื่อการพัฒนาตัวเองได้ดังนี้นะคะ ไปดูกันเลย หนึ่ง การวิเคราะห์ตนเอง การวิเคราะห์ตนเองก่อนที่เราจะเปลี่ยนแปลงหรือปรับเปลี่ยนตนเอง สิ่งแรกที่เราต้องทำคือการวิเคราะห์ตัวเราเอง เรานั้นถ้ารู้ว่าตัวเองมีความสามารถ มีความชำนาญ หรือมีศักยภาพพิเศษในด้านใด ก็ควรที่จะต้องเสริมศักยภาพของตนเองในด้านนั้น และควรที่จะต้องทำในสิ่งที่ตนเองถนัด หรือมีความชำนาญ และสำหรับความสามารถในด้านที่ยังขาดทักษะและความชำนาญ ก็ควรที่จะหาความรู้เพิ่มเติม เพื่อเป็นการพัฒนาตนเองให้มีศักยภาพมากเพิ่มขึ้น สอง มุ่งมั่นที่จะเปลี่ยนแปลง มุ่งมั่นที่จะเปลี่ยนแปลง การที่จะพัฒนาตนเองได้ ต้องมีความกล้าที่จะเปลี่ยนแปลง และต้องมีความตั้งใจ ต้องมีความเชื่อว่าศักยภาพของตนเอง ว่าสามารถพัฒนาขึ้นได้ และทุ่มเทกำลังกายกำลังใจ ในการที่จะเปลี่ยนแปลงตนเอง ให้เป็นคนใหม่ที่มีศักยภาพเพิ่มมากขึ้น และต้องเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงจะนำมาซึ่งสิ่งที่ดีในชีวิตของเรา สาม วางแผนก่อนลงมือทำ การวางแผนก่อนลงมือทำจะช่วยให้ทำงานได้เร็วขึ้น เพราะรู้ว่าต้องทำงานอะไรบ้าง หากมีข้อผิดพลาดก็สามารถตรวจสอบได้ง่าย และแก้ปัญหาได้ตรงจุด การวางแผนทำงานจะต้องรู้ว่าให้ทำอะไร ทำที่ไหน ทำอย่างไร ทำเมื่อไหร่ มีเวลาเท่าไหร่ ภายใต้งบประมาณเท่าไหร่ ให้ได้ตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ การวางแผนช่วยให้งานบรรลุผลสำเร็จได้อย่างมีประสิทธิภาพ อีกทั้งยังช่วยลดการใช้ทรัพยากรในการทำงาน การทำงานที่ดีควรมีประสิทธิภาพ ดังการวางแผน คือองค์ประกอบหนึ่งที่สำคัญอย่างต่อการทำงานมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น สี่ การมองโลกในแง่ดี หมายถึงมองเห็นสิ่งต่างๆ หรือมองปัญหาต่างๆ ที่เข้ามาในทางที่ดี ในทางบวก ไม่ใช่ในทางลบ ซึ่งมีผลต่อสุขภาพจิตของเราด้วย คนมองโลกในแง่ดีจะเครียดน้อยกว่า เขาจึงมีสุขภาพดีกว่าคนมองโลกในไม่ดี จะมองอุปสรรคเป็นสิ่งที่ท้าทาย ทำให้เขาต้องปรับปรุงตนเอง จะมองทุกอย่างเป็นทางเป็นไปได้ เขาจึงเข้าใจมากกว่าและกล้าตัดสินใจ กล้าเสี่ยง และประสบความสำเร็จ การมองโลกในแง่ดี คือการคิดบวกนั้นเป็นพฤติกรรมของบุคคลที่ควรปฏิบัติและสำคัญอย่างยิ่ง ที่จะต้องทำให้เกิดเป็นนิสัย การมองโลกในแง่ดี และการคิดบวกจะช่วยให้การเสริมกำลังใจและความสามารถ ช่วยลดปัญหาในเรื่องของความขัดแย้งได้เป็นอย่างดี ทั้งความขัดแย้งที่เกิดขึ้นกับบุคคลอื่น และความขัดแย้งในตัวตนของเราเอง ดังนั้นการพัฒนาความคิดและทัศนคติในการทำงาน ก็จะเป็นปัจจัยต่อการพัฒนาประสิทธิภาพในการทำงานให้ยิ่งขึ้น ห้า การใฝ่หาความรู้เพิ่มเติมอยู่เสมอ การหาความรู้เพิ่มเติมจะช่วยให้สมองได้รับการพัฒนาอยู่ตลอดเวลา ซึ่งการหาความรู้เพิ่มเติมไม่จำเป็นจะต้องเป็นความรู้ที่เกี่ยวข้องกับงานที่ทำอยู่ในขณะนั้นเพียงเท่านั้น แต่เราสามารถหาความรู้ในด้านอื่นๆที่เรายังไม่รู้เพื่อเรียนรู้เพิ่มเติม เช่นความรู้ทางด้านงานช่าง ทางด้านการตลาด เศรษฐกิจ การเมือง กฎหมาย ความรู้เหล่านี้สามารถหาได้จากการสัมมนา ฝึกอบรม ในหนังสือ ในอินเทอร์เน็ต หรือสอบถามพูดคุย ปรึกษากับผู้ที่มีความเชี่ยวชาญก็ได้เช่นกัน บุคลิกภาพเป็นเรื่องของภาพรวมที่ตัวเราแสดงออกไว้ทั้งที่รู้ตัวและไม่รู้ตัว โดยที่มีคนอื่นมองอยู่หรือรู้สึกกับสิ่งที่เราแสดงออก นอกจากนี้บุคลิกภาพเป็นการแสดงออกทางด้านพฤติกรรมของบุคคล ได้แก่ มารยาท ท่าทาง การสำรวม ล้วนเป็นพฤติกรรมทั้งสิ้น บุคลิกภาพที่ดีคือการแต่งกาย การพูด การยืน การนั่ง การรับประทานอาหาร และการหยิบอาหารหรือสิ่งต่างๆ เจ็ด การสื่อสารที่ดี การสื่อสารเป็นกระบวนการส่งข่าวสาร ข้อมูล จากผู้ส่งข่าวสารไปยังผู้รับข่าวสาร มีวัตถุประสงค์เพื่อชักจูงให้ผู้รับข่าวสารมีปฏิกิริยาตอบสนองกลับมาโดยคาดหวังให้เป็นไปตามที่ผู้ส่งต้องการสื่อสาร การสื่อสารที่ดี ผู้ที่สื่อสารต้องให้ความสำคัญกับผู้ฟังให้มากกว่าตัวเราเอง เพราะจุดประสงค์ของการสื่อสารคือทำให้ผู้ฟังเข้าใจและคล้อยตามแนวคิด ดังนั้นหากเราสื่อสารได้ตรงกับความต้องการของผู้ฟังแล้วย่อมทำให้การสื่อสารสมบูรณ์ แปด สมาธิเพิ่มพลังในการคิด สมาธิคือการฝึกฝนทางจิตหลากหลายรูปแบบ ซึ่งเป้าหมายคือก่อให้เกิดการตระหนักรู้ตนเองและจิตสำนึกต่อการทำงาน การทำสมาธิโดยทั่วไปมักเป็นการฝึกหัดส่วนบุคคล ยกเว้นในบางกรณี เช่นการสวดมนต์ วิธีสร้างสมาธิในการทำงานเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากๆ และการมีสมาธิก็ยังช่วยให้คนเราสามารถทำงานได้อย่างถูกต้องและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เก้า การมีสุขภาพที่ดี คนที่มีสุขภาพดีคือคนที่มีความสุข มีความหวัง และมีพลังกายพลังใจ จะเป็นเสมือนหนึ่งวิถีทางอันจะนำบุคคลไปสู่ความสุขและความสำเร็จต่างๆ ส่วนการปฏิบัติตัวเพื่อสุขภาพที่ดีมีดังนี้ หนึ่ง ตื่นนอนในตอนเช้าอย่างสดชื่น สอง กินอาหารอย่างเอร็ดอร่อย สาม ขับถ่ายเป็นเวลา สี่ มีสมาธิในการทำงาน ห้า มีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนในครอบครัว สุขภาพร่างกายมีส่วนสำคัญต่อการปฏิบัติงาน ทุกอย่างจะไม่สำเร็จลุล่วงไปได้หากผู้ปฏิบัติงานเกิดการเจ็บป่วย ผู้มีสุขภาพดีย่อมทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ดังนั้นควรดูแลสุขภาพให้ดีและออกกำลังกายสม่ำเสมอ จัดทำโดยนางสาวสโรชา ลาดิษ สาขาวิชาชีพชั้นสูง ปีที่หนึ่ง สาขาการบัญชี